เขาว่ายตามเอ้ย เขาพายทวนเนี่ยเขา พายตาม แข่ง
ฝั่งในน่าจะได้เปรียบกว่า ถ้าท้ายเรือ
พายกันหัวดง
เรียบร้อย
จะลงเปล่าเธอ ออกเปล่า
มันขายเนี่ย พี่บอกปีนี้บอกกันอาจารย์ว่าบอกเฮียหนอนกำลังระบาด บอกหนอนบนใบกำลังมา เจี๊ยบ ลงมาดิเนี่ย เปลี่ยนดิ เจี๊ยบเปลี่ยนกันเลยเดี๋ยวที่ทักไปแล้วนายอ่ะ ฮะ
ได้ขวา
ตาย
พัน เหมา ชิ้นอ่ะ
ไปอ่ะไม่แข็งอ่ะ รอเรือหมดแล้ว ไปนั่งอยู่ เขาเลยแก เออนายแม่ จิตยังไม่หวัง เที่ยงคืนนะคืนนี้
ครับ นี่ครับ เอาทิ้งแค่วางไว้ก่อนนะ
เราดูใกล้ๆเลย ถ่ายใกล้จับภาพ
ใช่ใช่
เดี๋ยวล่องก่อนล่องก่อนล่องเลยเดี๋ยวพวกมันล่องมาเดี๋ยวไม่ทันล่องไปเลย
แล้วก็ จบจากพระปริตแล้วท่านประธานในพิธีก็จะถวายจตุปัจจัยไปทำพระสงฆ์นะครับโดยถวาย
จะยับมาด้วย
พอจบแล้ว
เอาแต่ยับมานะใครจะถือไทย แต่ยับมาพายด้วย
เออนั่งไกลๆกันด้วยก่อน
เธอมานั่งนี้เนี่ย
ไม่ติดกัน เนี่ย นี่เหรอ พร้อมพร้อมลงพลอย
4 5 6 7 8 9 10
ให้เกิดเสียงดัง นะเพราะว่าเรานิมนต์พระสงฆ์มา สวดพระปริตร
เนี่ยตรงหลักเนี่ยตรงหลักเนี่ย
นิมนต์มาพระสงฆ์สวดพระปริตร
กลับไป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เด็กอยู่คนเดียวอ่ะ
ในเมื่อพระสงฆ์สวดพระปริตรเราต้อง
ครับ
เคารพ
น้ำเนียนครับ
พระปริตรนะโดยการฟังพระปริตรด้วย ประการสำรวมก็คือ
เนี่ยตรงถังเนี่ยตรงถังเนี่ย
ต้องกายต้องกิริยาวาจาทั้งหลายเราสงบหมด ตั้งใจ
โอเคครับ
เฮ้ยหลังพร้อมยัง สี่เลขสองชุดหยุดเลยเด้อ แน่นแน่นเด้อมันเลยเด้อเสียงเด้อ
แน่นเลยแน่นเลย
พร้อมลงมือ
5 6 7 8 9 10 4 5 6 7 8 9 20
โอ้ยหนิงไอ้หนิงชัดอยู่คนเนี้ย ยอดเลยเพื่อน
ลองถือไปแล้วก็อ้าวพอแค่ห้าคู่
เดี๋ยวมา
ดีนะถือไป ทีก็จะได้ พอแค่ห้าคู่พอ
โอ้อีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งถือไปขอนับ5คู่หยุดเลย เอาด้วยนะเอาด้วยนะ พร้อมลงมือ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่
กลับเลยเดี๋ยว พี่ถ่ายกลับเลย ลำบาก
สวยกลับสวยมวกมวกมวก
เจ็บไม่ป่วย คนไทยเป็นพื้นนะ
เข้าไม่ได้เป็นแถวเลยชิบหาย
ได้สองคน
ลำใหญ่ก็ถอย ใหญ่ก็ถอยเฮ้ย
ใช่ไหม
ครับ ก็คุมมาตีแล้วก็ผมแล้วก็เปียก3 คน แต่ให้ตีคนพูด
ใครคนนะ
เปียก
เปียก
สลิดสิงหนคนที่ถือ
เปียกถือท้ายใช่ไหมตอนนี้ เอาไว้ก่อน ของมันดัง พอจะจับประมาณเนี้ย กำลังพอดี
ปีนี้ก็ รวบรวมคนก็ ใช้เวลานานพอสมควรครับแล้วก็ทุกคนตั้งใจซ้อมครับและตั้งใจมารวมตัวกันเล่นครับ ตอนนี้ก็ประมาณเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆ แล้วทีม Thepnorasing88สำหรับปีนี้มีตัวชุดเก่าอยู่สักกี่ตัวครับ
มีตัวเก่าประมาณอยู่ประมาณ50กว่าใบครับ
50กว่าใบใช่ไหมมีเสริมมาอีกเท่าไหร่ครับ
มีเสริมใหม่มาอีกประมาณ10กว่าใบครับ
การรวมตัวก็ชุดหลักก็คือมีลังนก แล้วก็
วัดหงส์ครับ
วัดอะไรนะครับ
วัดหงส์ครับ
วัดหงส์นะครับ แล้วทีมหลักก็จะเป็นที่บ้านบุ่งใช่ไหม
ครับแต่ชุมแสงวังอินุยบ้านบุ่งครับ
ได้ชุมแสงวังอินุยแล้วก็บ้านบุ่ง
ครับ
ปีนี้มีความมั่นใจขนาดไหนครับสำหรับทีม Thepnorasing88สำหรับเขื่อนระบำ
ปีนี้ก็จะทำให้ เต็มที่ครับ รับรองเขื่อนระบำสนุกแน่ครับกับประดู่ทองครับปีนี้ ขอให้แฟนๆช่วยเชียร์88หน่อยนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ผมเป็นไงครับปีนี้มั่นใจไหมครับ Thepnorasing88
มั่นใจครับ
การฟิตซ้อมดีไหมครับ
ก็ดีครับซ้อมกันดีครับ
ตอนนี้ซ้อมประมาณกี่วันแล้ว
ประมาณ20 กว่าวันครับ
ได้ข่าวว่าก่อนปีที่แล้วไปจ้ำศรีอยุธยาปีนี้ทำไมมาจ้ำ Thepnorasing88เพราะอะไร
ก็ รวมตัวกันครับ เถือกวิจิตรรวมตัวเล่นครับ
อ๋ออยากมาเล่นกับทีมดังใช่ไหมครับปีนี้ศรีอโยธยาลงน้ำไหมครับ
ผมก็ไม่รู้นะครับคิดว่าลงนะครับ
คิดว่าจะลงอาจจะลงช้าหน่อยใช่ไหมฮะ
จะลงช้าหน่อยครับ
แต่ปีนี้มาอยู่กับทีมดัง
ครับก็ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยสู้เต็มที่นะ
ครับ
เพื่อเป็นความมันให้กับบรรดาแฟนๆเรือยาวนะ
ครับชื่อนรงค์ฤทธิ์ครับ
นามสกุลแล้วครับ
สุขมีครับ
คุณณรงค์ฤทธิ์สุขมีใช่ไหมครับ โอเคครับ